สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกหนึ่งวันกับคดีที่ฝนรวบรวมมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันทั่วทุกมุมโลก คุณผู้ฟังคะ เคยคิดไหมคะว่าอะไรที่เรานั้นกระทำอยู่อาจจะไม่ใช่ตัวเราค่ะ เอาง่ายๆค่ะ หากคุณผู้ฟังนั้นส่องกระจก ภาพที่เห็นควรจะเป็นภาพสะท้อนของตัวเรา แต่ว่าจู่ๆภาพสะท้อนนั้นกลับเป็นใครอีกคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองและพร้อมที่จะทะลุกระจกออกมาทำร้ายเราได้ตลอดเวลา เรื่องราวที่ฝนจะนำมาเล่าในวันนี้ค่ะ เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ณ เมืองชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีหญิงสาวผิวดำอายุ ห้าสิบสอง ปีคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่ารูธีเมย์แมคคอย รูธีเมย์แมคคอยนั้นเธออาศัยอยู่คนเดียวในตึกของรัฐบาลที่สร้างไว้แล้วก็ให้เงินอุดหนุนนะคะ แต่ถึงกระนั้นอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่ก็ดูเหมือนจะห่างไกลจากคำว่าบ้านอย่างสุดโต่งพอสมควรค่ะ เพราะด้วยสภาพภายในตึกนะคะ ค่อนข้างมืด บริเวณบันไดมีเพียงแค่ไฟสลัวๆที่ในบางชั้นนะคะ กลับใช้การไม่ได้ด้วยซ้ำ เรียกง่ายๆก็คือไฟไม่ได้สว่างไปทั้งตึกค่ะ บางที่ติดติดดับดับๆ บางที่มืดสนิท มีร่องรอยแล้วก็มีเศษอาหารของการใช้สารเสพติดก็ดีนะคะ มีร่องรอยรวมไปถึงมีเศษขยะของการใช้สารเสพติดในทุกๆชั้น ส่วนลิฟต์ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ พังแล้วก็ใช้การไม่ได้ และณห้องหมายเลขเก้า ห้องในสุดของชั้นที่สิบเอ็ด คือห้องที่รูที่แมคคอยอาศัยอยู่ หากดูจากสภาพแวดล้อมค่ะ เราจะพบว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่สถานที่แห่งนี้มักจะเกิดคดีอาชญากรรมขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เพราะตึกโทรมๆเหล่านี้แหละค่ะ นอกจากจะเป็นบ้านพักของผู้ยากไร้แล้ว ยังเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกโจร รวมไปถึงพ่อค้ายา เป็นโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก คนแข็งแกร่งก็จะข่มเหงคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปวันๆ เหมือนกับที่เราดูในหนังอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ และไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นกันค่ะที่ผู้อาศัยส่วนใหญ่จะเป็นชาวอเมริกันแอฟริกัน เพราะในยุคนั้นค่ะคนผิวดำยังไม่ได้รับความเท่าเทียม ก็จะถูกกีดกันจากสังคมรวมไปถึงเป็นคนที่ไม่ได้มีโอกาสในสังคมมากเท่าไหร่นัก การที่จะไต่บันไดขึ้นสังคมเพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก หลายคนจงลงเอยด้วยการอาศัยอยู่ในที่พักที่รัฐจัดหาให้ แม้สภาพแวดล้อมจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ต้องอดทนอยู่ดีกว่าไปนอนข้างถนนนะคะ ณ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่ะ มีรายงานว่าบางสัปดาห์มีคดีเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ แบบวันเว้นวัน ไม่ว่าจะเป็นคดีจี้ปล้น ทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงมีการล่วงละเมิดทางเพศ การค้ายา และการต่อสู้ระหว่างแก๊ง แต่ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ของรัฐ เมื่อเกิดคดีใดๆขึ้นก็ตามค่ะ ตำรวจกลับเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เรียกง่ายๆก็คือเหมือนปล่อยผ่านนะคะ เพราะเขามองว่าคดีเหล่านี้เกิดกับบุคคลที่ไม่ค่อยมีเงิน ไม่ค่อยมีญาติ ก็เลยไม่ได้ตามคดีสักเท่าไหร่ แม้เพื่อนบ้านจะอันตราย แต่ในสายตาของคนอื่นนะคะ รูที่ก็อันตรายไม่แพ้กันค่ะ รูดี้แมคคอยนั้นเป็นคนที่มีปัญหาทางจิต เธอมักจะชอบบ่นพึมพำพึมพำอยู่กับตนเองอยู่บ่อยๆค่ะ บางครั้งก็จะตะโกนด่าคนที่ชอบเดินผ่านไปผ่านมา และหลายครั้งค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ต้องเข้ามาช่วยเหลือ เพราะเธออ้างว่ามีคนขู่ทำร้ายหรือขู่ที่จะฆ่าเธอ แต่พอวินิจฉัยกลับไปนะคะ กลับพบว่าเป็นตัวเธอเองที่เกิดความระแวงตัวเองนั่นเอง พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ทำให้ไม่มีใครอยากสุงสิงกับเธอนัก มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่นับผู้หญิงวัยกลางคนสติไม่ดีคนนี้เป็นเพื่อน และแล้วอยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นกับรูที่ พอรูที่โทรหาตำรวจนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอกล่าวว่า มีคนกำลังบุกเข้ามาฆ่าฉัน พวกมันเข้าผ่านตู้กระจกเก็บยา พวกมันโยนตู้กระจกไปแล้ว มันกำลังเข้ามาทางห้องน้ำ ช่วยด้วย ฉันอยู่ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ฉันชื่อรูที่แมคคอย นี่ก็คือการโทรไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ ตำรวจได้ยินข้อความเหล่านี้แล้วนะคะ ก็มึนงง โดยเฉพาะประโยคที่ว่าพวกมันผ่านเข้ามาทางตู้กระจกเก็บยา ปกติแล้วในบ้านชาวอเมริกันก็จะมี ตู้ที่คอยเอาไว้เก็บยานะคะที่เป็นกระจกเงาอยู่เหนืออ่างล้างหน้าที่เราเห็นกันตามภาพยนตร์นะคะเขาจะมีเป็นตู้เล็กๆเป็นตู้กระจกอยู่เหนือซิงค์ล้างหน้าคอยเก็บยาเก็บของต่างๆนะคะ แต่ใครมันจะทะลุผ่านตู้กระจกแบบนั้นออกมาได้ก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ด้วยความไม่เข้าใจเหตุการณ์ค่ะตำรวจจึงตีความคดีนี้ว่าเป็นคดีเสียงรบกวนเท่านั้นและไม่ได้ส่งสายตรวจออกไป อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีก็มีโทรศัพท์อีกสายโทรหาตำรวจเพื่อรายงานว่าเสียงปืนนะคะดังออกจากห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ที่นางรูที่อยู่ครั้งนี้จึงมีการส่งสายตรวจเข้าไปตรวจสอบทันทีเมื่อตำรวจไปถึงหน้าห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ก็พยายามเคาะเรียกนางรูที่นะคะแต่กลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับออกมาเมื่อโทรหาก็กลับได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่ดังออกมาจากภายในห้องแต่กลับไม่มีคนรับสายและเมื่อตำรวจยืมกุญแจสำรองกลับพบว่าใช้งานไม่ได้เพราะรูที่นั้นเปลี่ยนกลอนประตูไปนานแล้วเมื่อถามเพื่อนบ้านและได้คำตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นตำรวจจึงตัดสินใจกลับสถานีไปในวันถัดมาค่ะมีการโทรศัพท์หาตำรวจอีกครั้งเพื่อรายงานความผิดปกติโดยเป็นเพื่อนของรูที่นั่นเองนะคะเธอบอกว่าในทุกๆวันอย่างน้อยจะเห็นนางรูที่เนี่ยเดินออกจากห้องในช่วงเช้าแล้วก็กลับไปในช่วงเย็นแต่ในวันดังกล่าวกลับไม่พบว่าเธอเดินเข้าออกภายในห้องแต่อย่างไรครั้งนี้ค่ะตำรวจมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตึกพร้อมกับทำการพังประตูเข้าไป อย่างไรก็ตามด้วยกฎหมายแล้วก็การพังประตูเข้าไปทั้งยังไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยถึงแม้จะทำการด้วยตำรวจนะคะตำรวจก็อาจโดนฟ้องได้เจ้าหน้าที่ของตึกค่ะจึงห้ามไม่ให้ตำรวจใช้กำลังใดๆและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ตำรวจตัดสินใจกลับสถานีโดยไม่มีใครรู้ชะตากรรมของรูที่เลยค่ะในวันถัดมาเพื่อนของนางรูที่ก็ยังคงไม่ลดละความพยายามเธอติดต่อส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์เพื่อทำการเจาะกลอนประตูเพื่อเข้าไปในห้องเมื่อประตูเปิดออกมานะคะทุกคนจึงได้พบความจริงอันน่าหดหู่สภาพห้องเต็มไปด้วยเลือดและกลิ่นเน่าค่ะโดยมีนางรูที่นอนเสียชีวิตจมกองเลือดตัวเองจากบาดแผลกระสุนสี่นัดตามร่างกายและเมื่อเข้าไปในห้องน้ำก็พบตู้กระจกที่หลุดออกจากผนังที่มันแตกกระจายอยู่บนพื้นห้องน้ำเผยให้เห็นช่องว่างระหว่างผนังที่เชื่อมห้องสองห้องที่ฆาตกรนั้นใช้เป็นช่องทางบุกเข้าไปทำร้ายเธอนั่นเอง หลังจากการสืบสวนตำรวจสันนิษฐานว่าผู้เช่าห้องข้างๆไม่ได้อาศัยอยู่นานและมีการปล่อยให้เช่าจึงเป็นเรื่องปกติที่คนมาเช่าต่อห้องในอพาร์ตเมนต์เหล่านี้ เพื่อทำเป็นแหล่งซ่องสุมที่ผิดกฎหมายแต่โชคร้ายค่ะนางรูที่ที่อยู่ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าของตัวเองอยู่ดีๆเนี่ยจู่ๆก็มีคนร้ายมาอาศัยอยู่ห้องข้างๆของเธอนั่นเอง แม้ว่าภายหลังจะมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ถึงสองคน แต่หลักฐานก็ไม่เพียงพอนะคะ ทำให้สุดท้ายคดีถูกยกฟ้อง และทำให้การเสียชีวิตของนางรูที่ยังคงปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ คดีการเสียชีวิตของนางรูที่ค่ะ กลายเป็นคดีที่ผู้คนพูดถึง แต่ไม่ใช่ในฐานะของคดีฆาตกรรม แต่กลับเป็นตำนานเมืองที่เล่าเรื่องราวลึกลับว่าฆาตกรอาจโผล่ออกมาจากตู้กระจก ฉากที่เหยื่อกำลังส่องกระจกและถูกทำร้ายจากผีที่ไม่ใช่ฆาตกรนะคะ กลายเป็นฉากขวัญใจที่มักพบอยู่ในหนังสยองขวัญนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าคำบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับบางภาพยนตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Candyman ซึ่งเป็นหนังแนวเหนือธรรมชาติสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ โดยตัวหนังก็เล่าถึงตำนาน The Can- เอ่อ Candyman เนี่ยแหละค่ะ ที่หากมีใครเอ่ยชื่อดังกล่าวนะคะ ห้าครั้งหน้ากระจกจะเป็นการทำพิธีอัญเชิญวิญญาณ เอ่อ วิญญาณเนี่ยก็จะออกมานะคะ แล้วก็ตามไล่ล่าผู้ที่เอ่ยชื่อนั่นเองนะคะ แม้ตัวหนังจะมีความลึกลับและระทึกขวัญ แต่อีกในหนึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวนะ ของชาวอเมริกัน ชาวแอฟริกันนะคะ ที่ต้องลำบาก จนต้องพบจุดจบแห่งความรุนแรงนะ เฉกเช่นเดียวกับใครหลายๆคนรวมไปถึงเรื่องราวของรูธีเมย์แมคคอยนะ ที่เธอเป็นอีกคนกลุ่มชั้นหนึ่งนะคะ เป็นหญิงผิวดำที่ไปอาศัยอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยง การที่เธอโทรไปแจ้งความก็กลับโดนเพิกเฉยไม่ได้ได้รับการตรวจสอบ ถ้าตอนนั้นที่เธอโทรไปแจ้งความ เธออาจ เอ่ออาจจะเป็นอีกหนึ่งทางรอดของเธอนะคะ ถ้ามีสายตรวจไปตรวจสอบ แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องราวก็จบลงอย่างน่าสลดใจนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใดคะ สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe Channel ของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิต วันนี้รายการ สิบ นาทีคดีดัง หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ